ขยันแท้ ผมมีการคำว่าเมื่อยเลยว่าสักพาน ผมมีคำว่าเมื่อย ไม่มีคำว่าเหนื่อย พจนานุกรมวันนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ คุณเลาะฮิมครับ มื้อนี้มา เอ็ดกระบังครับพี่น้องมาเอ็ดบังใส่ปลาหมูปลาหลาดครับ ได้เวลา ที่ใส่แล้วครับพี่น้อง แล้วก็ เอาเศษไม้ แย่เข้าไปครับ ทะลุบ้องลักษณะนี้ครับพี่น้อง ทั้งส่วนนี้ครับบ่ทะลุบ่ให้ทะลุโป่งหลายครับให้เป็นหูจักน้อยหนึ่งครับ เวลายามขึ้นมาจังปลามันจังสี ออกได้บ่สะดวกปานใด ทางในก็ ยัด เศษไม้ใส่ครับ ลักษณะนี้ครับพี่น้อง ลักษณะนี้ครับพี่น้องครับใช้ได้แล้วครับ ครับพี่น้อง เวลาเข้าไปใส่ก็ต้องได้ ร้อยเสือกใส่ครับจอรูจอหู มองนี้แล้วก็ เอาไปแช่น้ำให้ บั้งไม้ไผ่กินน้ำครับ แล้วก็เอาลงไป จุ่มอยู่ใน น้ำสงครามครับ วิธีการใส่กระบังครับ น้องเพื่อน แล้วครับกระบังเพิ่นเตรียมใส่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เชือกเพิ่นก็ขึงข้ามน้ำสงครามครับ ขึงข้ามน้ำสงครามแล้วก็ เอาหินถ่วงครับประมาณจัก4ก้อนครับประมาณ3หรือ4ก้อนประมาณนี้ครับ แล้วก็ แขนกระบัง
เป็นกระบังประมาณ
ใส่ครับแขนกระบังลงไปครับกระบังอันนี้คือจมน้ำเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นแช่น้ำอิ่มน้ำเรียบร้อยจุ่มทิ่มลงไปคือจมน้ำ เลยครับพี่น้อง
ป่าเข้าเลย
ปลาเข้าเลยครับ ก็ใส่ประมาณสัก ที่แรกๆก็ประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง ประมาณ7 มื้อครับจังมายามเทื่อนึง ตอนบาดยามก็สิมานำเราอยู่ดอกมาลุ้นนำเราอยู่ตลาดใหญ่สิเข้าบ่
เอาดีใส่มันลอยมัน
ประมาณนี้ครับ ห่างกันประมาณ2 วาเนาะแต่ละอันเนาะ ประมาณ2 วาครับ บาดยามต้องยาม ยามกลางคืนครับพี่น้อง หรือลัดเสาแต่เช้าครับก็ได้ครับ ตั้งแต่ตี 5หรือตี 4ตี 5ก็ได้หรือว่ายามกลางคืนหัวค่ำก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่ายามกลางเว้นแบบนี้ ป่ามันสิออกครับออกหากินครับพี่น้อง ส่วนอยู่ในตะฟังเพิ่นเอ็ด ลูกแพรครับลูกแพรแพรสะดุ้งใหญ่ครับนั่น กำลังมัด ลากไม้ลงมาอยู่ครับ ลากไม้ไผ่ออกมาเป็น มาเลี้ยงกันให้เป็น รูปแพรครับแล้วก็ใส่เสือกมัดครับ ก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกอันนั้นก็ได้ แต่ขั้นตอนนี้ ถ่าย วิธี ลุงเพิ่น ใส่กระบังอยู่ตอนนี้ครับ แต่น้ำก็ไหลเติบอยู่นะครับพี่น้อง น้ำไหลเติบอยู่ เบิ่งกระบังดูครับ น้ำไหลแห้งเติบอยู่ครับ เสือกนี้ก็ต้องใช้รุ่นใหญ่เนี่ยจังน้อยครับอันนี้ก็3มิล 3.5 มิลครับรุ่นนี้จังสิอยู่ถ้าใช้น้อยกว่านี้ก็อาจเสือกอาจสิขาดครับ
ลำผมเสื้อมาเกาะเนี่ย
อันนี้เป็นการ ดักปลาแบบ พื้นบ้านครับแบบบ้านๆเลยครับอันนี้บ่มีหยังพิเศษเลยคือทะลุบั้งไม้ไผ่แล้วก็
ไม้ครับ
หา ไม้หาหยัง สอดเข้าไปให้มัน ให้ปลาอาศัย ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เอาไปดึงไม้เลยอันนี้ก็ดี คนดึงบ่แพ้เอาลอกดึงเอา
นี่มันเขานี่ เสือกหมดอะ เสือกมันหูเลย
แง่ไหม แง่ไหม
อันนี้มัดแพครับมัดแพสะดุ้งครับลูกแพสะดุ้งใหญ่ครับอันนี้ ใส่ไม้ไผ่บ้านล้วนๆครับพี่น้อง
โซ่ยาวก็พอเดียวกัน
ใส่แม่แรงดึงเอาเลยครับ เพื่อความให้มันแน่นครับพี่น้อง
มันคือสั้นกว่า
เกี่ยวสองตัวรักกัน เอาลอกสองตัวเกี่ยวรักกัน
ใช้ไม้ไผ่บ้านบ่น้อยลำครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณจะโอ้เป็นร้อยครับพี่น้อง เป็นร้อยลำ สองลูกก็ น่าจะมีอยู่ประมาณสัก300กว่าลำครับ เพิ่นสิเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องอันนั้นคือทิ่มแล้วเบิดอายุแล้วครับอันนั้น เบิดอายุแล้ว ตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดใหม่แต่ว่าคนละเจ้าครับอันนั้นเจ้านั้นเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วอันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดใหม่ครับ
นี่มันยาวนะมัน
เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ใช้ได้อยู่ประมาณสัก4 ปีพี่น้อง ก็คุ้มค่าอยู่ครับ ชีวิตคนหิมน้ำกับแบบนี้ครับหาอยู่หากินน้ำเลาะหิมน้ำนี่แหละ ไปใส่ไก่บ่ได้ครับ มันน้ำคือชีวิตอีหลีครับ